สวัสดีครับสำหรับใครที่มองหาหมวกแบบ Open Face สำหรับใช้งานในเมืองสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมมีหมวกใหม่มาแนะนำนะครับ จากแบรนด์ KYT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D-city นะครับผมจุดเด่นของหมวกใบนี้ก็คือด้วยรูปทรงนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือใบไม่ใหญ่เป็นแบบ compact size น้ำหนักเบานะครับ ตัวน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,250 กรัมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใบดูไม่ใหญ่เลยนะครับ มาเทียบกับพวกตัวอื่นของ KYT ใบนี้จะดูเล็กกว่า มีความเป็น City มีความเป็น Urban มากขึ้นนะครับผมจุดเด่นก็คือวัสดุทำจาก Advanced Thermoplastic นะครับผมก็คือมีความแข็งแรงทนทาน แต่ว่ายังมีความน้ำหนักเบานะครับนวมภายในนิ่มมากนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองใช้ในชีวิตประจำวันใส่ขี่ทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เว้าหูรองรับบลูทูธเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ มีสัญลักษณ์แว่นสายตานะครับ ก็คือเหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตาอย่างผมด้วย ก็คือสามารถใส่แว่นเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้มันจะเว้านิดหนึ่งนะครับ ตรงนวมเพื่อให้สวมใส่แว่นได้ง่ายนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีตัวแว่นกันแดดข้างในด้วยนะครับสำหรับแดดเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ร้อนมากแสบตาตัวนี้ก็มีแว่นมาในตัวเลยนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆ นวมภายในสามารถถอดซักได้ทุกชิ้น ที่สำคัญนะครับเรื่องของความปลอดภัย KYT ไม่พลาดเลย คือได้ ECE R 22406 เรียบร้อยแล้ว ราคาบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับ มีทั้งสีล้วนนะครับ มีทั้งสีขาว สีดำด้าน สีเทานะครับผม ตัวนี้ลายนักแข่งนะครับ ก็มีหลายหลายลายอยู่แต่ว่าผมเอามาให้ดูเป็นลายเอกลักษณ์ของ ตัว KYT ก็คือตัว Leopard นะครับ ตัวนี้ทีม Leopard นะครับ จริงๆก็ Leopard กันอ่ะก็คือสีนี้สวยนะครับ Fog Gear นะครับผม ราคาสีล้วนอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับ แล้วก็สีนี้อยู่ที่ 2,500 บาทก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ 200-300 บาท ถ้าใครชอบแบบสีล้วนก็ไปสีล้วน ใครชอบสีลายนักแข่งก็ไปลายนักแข่ง เดี๋ยวผมมาลองสวมใส่ให้ดูนะครับ สวมใส่ง่าย อันนี้ใส่แว่นอยู่นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ไม่รู้สึกว่ามีการแบบดึงแว่นออกอะไรอย่างนี้ feeling สวมใส่ก็จะสบายๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีแว่นกันแดด ตัวนี้มีแว่นกันแดดเรียบร้อยนะครับ เอาขึ้นลงนี้ คิ้วหน้านะครับ กันลมเวลาเราขี่ทำความเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าขี่กินลมก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ใส่สบายนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ BKK Speed ทุกสาขานะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นปิ่นเกล้านะครับเหม่งจ๋ายพระราม 6 หรือบางนานะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ของล็อตแรกมาไม่เยอะนะครับ ถ้าสนใจรีบจัดเลยนะครับ ติดต่อได้ที่ BKK Speed ครับสวัสดีครับ